ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจ็บอยู่อย่างณิชาหน่อยได้ไหม แล้วเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนอิสระ channel ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องณิชานะครับทุกคนกับภาพนี้เลยนะครับใส่สูทสีดำ พร้อมที่จะบอกอะไรไกลๆนะครับก็ให้ เอฟ ซี คิดกันเอาเองนะครับหรือว่าเธอจะไว้อาลัยให้กับความรักครั้งนี้ด้วยการใส่ชุดสีดำนะทุกคนและตัวผมเองก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับทุกคนโตโน่ก็พร้อมที่จะง้อณิชานะครับแต่ทางด้านแม่ยุ้ยแม่ของณิชาก็ unfollow ลบรูปโตโน่ออกจากไอจีก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินปมข่าวนอกใจแฟนณิชาซึ่งทางโตโน่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว บนเวทีคอนเสิร์ตตลอดสองวันที่ผ่านมายังไงแฟนๆยังคงต้องรอติดตามบทสรุปเรื่องนี้กันต่อไปนะครับทุกคน
ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจ็บอยู่อย่างณิชาหน่อยได้ไหม แล้วเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
สุดยอดนะครับ